สวัสดีครับ ผมก้องจาก KK Axie TH นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวทีม PAA หรือว่า Plant Aqua Aqua นั่นเองครับ เรามาดูที่ข้อดีข้อเสียของทีมนี้กันเลยครับ ผมจะเริ่มที่ข้อดีนะครับ ก็คือเล่นไม่ยากแล้วก็เข้าใจไม่ยากนะครับ แล้วก็มันสามารถเล่นพลิกแพลงในรูปแบบต่างๆ ได้ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ มันจะแพ้ทางพวกทีม Reptile อื่นๆ แล้วก็พวก Terminator หรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทีมนี้เป็นทีมที่เกราะน้อยมากๆนะครับ เมื่อแทงตัวหน้าตายไปแล้วปลาเราจะไม่ค่อยมีเกราะนะครับสำหรับ Win Condition นะครับ หรือว่าเล่นยังไงให้ทีมนี้ได้เปรียบแล้วก็ชนะคู่แข่งง่ายเนี่ย key หลักอยู่ที่การ์ด Purge หรือว่าการ์ดล้วงนั่นเองครับ ขออธิบายความสามารถของการ์ดนี้อย่างคร่าวๆก่อนนะครับ มันจะเป็นการล็อกเป้าหมายตัวที่ไม่ใช้การ์ดนะครับ โดยต้องใช้เป็นใบแรกแล้วก็ใช้คู่กับการ์ดอีก 2 ใบนะครับ ถ้าถามว่าในกรณีที่ทุกตัวไม่ใช้การ์ด มันจะไปตีตัวไหน มันจะไปตีตัวหน้าสุดนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าทุกตัวใช้การ์ดเท่ากันเนี่ย มันก็จะตีตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถใช้ปลาล้วงตัดตัวหลังเขาออกได้ 1 ตัวแล้วเนี่ย เกมเราค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ส่วนคำแนะนำเพิ่มเติมของสำหรับการใช้ skill ล้วงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราล้วงพลาดแล้วมันไปโดนตัวหน้า เราต้องคิดเผื่อไว้นะครับว่าเราต้องใช้การ์ดเพิ่มอีกใบหนึ่งไหมเพื่อให้ตัวหน้าตาย อาจจะเป็นปลาหางนีโม่เติม damage มาอีกใบหนึ่งหรือว่าพืชเติม damage ไปอีกใบหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้ ต่อไปนะครับจะเป็น gameplay หรือว่าการเอาทีมนี้ไปลง rank ให้ดูนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้ใช้ทีมนี้ทีมเดียวในการไต่ขึ้นมานะครับณช่วง rank ของผมตอนนี้ก็ประมาณ 1,900 2,000 ประมาณนี้นะครับคือผมสลับทีมกันไปมานะครับแต่ที่จะเอามาให้ดูในวันนี้ก็คือว่าทีมนี้มันก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเอามาเล่นใน rank ระดับนี้ได้นะครับสำหรับทีมแรกที่เจอนะครับก็เป็น Plant ปลาฮิวแล้วก็ Beast ธรรมดาปกติไม่มีอะไรนะครับ ก็มาดูกันที่ในราวแรกนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเป็นอะไรมากเนื่องจากมันไม่มีการให้ปั๊มจี้หรือว่า combo อะไรนะครับ ก็เลยเลือกเป็นกระแทกหน้าไป1ใบ แต่ผมโดน Beast เขาสวนมา 3 ใบเกือบตายนะครับ คือถ้าไม่ใส่ Piggy Trap นี้อาจจะร่วงได้เลยนะครับ แล้วก็ในราวที่2นะครับผมก็กำลังคิดอยู่ครับว่าเขาจะโถมเราตายไหม ผมก็เลยใส่ฟักทองไปใบหนึ่งเพื่อทำให้แท้งเรายังไม่ตายโดย Beast นะครับ แล้วผมก็ใส่แครอทไปอีกใบในกรณีที่แท้งเราตายเราจะได้ Energy มานะครับ แต่ผลปรากฏออกมาคือ Beast เขาไม่เล่นการ์ดแล้วเขาไม่สามารถปิดแท้งผมลงได้ครับ ในราวนี้ผมเลยเลือกที่จะเป็นการ์ดลวงนะครับ โดยใช้ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ผมคิดเผื่อในกรณีที่มันไปโดนแทงแล้วนะครับ 4 ใบก็เพียงพอต่อการฆ่าแทงนั่นเองครับ แต่ว่าถ้ามันล้วงสำเร็จเนี่ยหลังเขาจะตาย 1 ตัวไม่ Beast ก็ปลาฮิวนะครับ ซึ่งในที่นี้ปลาฮิวเขาไม่ใช้การ์ดก็เลยโดนผมล้วงจนตายไปนะครับ เท่ากับตอนนี้ก็คือเราจะเหลือ 2-2 เท่ากันนะครับ เพราะว่าเขาใช้ Beast เขาเคลียร์แทงเรานะครับ ซึ่งในที่นี้ผมว่าเราค่อนข้างเป็นต่อเขาแล้วนะครับ เพราะว่า Beast เขาตีเราเบานะครับ แล้วก็ตัวพืชเนี่ย damage มันไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับ ก็ผมก็ใช้การ์ดปกติพยายามยัดพืชเขาให้ตายนะครับ ตอนนี้ผมสามารถปิดพืชเขาได้ทำให้เหลือแค่ Beast ตัวเดียวนะครับ แล้วเขาก็เลือกที่จะยอมแพ้ไปนั่นเองนะครับผม ก็เป็นการจบตาแรกอย่างสวยงามนะครับ ในตาที่ 2 นี่เจอของแข็งเลยครับ เจอ Dust Terminator นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เราค่อนข้างแพ้ทางมากๆนะครับคำแนะนำสำหรับผมก็คือว่าเราต้องเหลือ 2-1 เขาให้ได้ครับ ถ้าเรามีปลา 2 ตัวไปลุม Dust เขาเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะชนะอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเลือกที่จะยัดการ์ดให้หมดเพื่อปิด 2 ตัวหน้าเขาให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็การ์ดมันขึ้นมือมาแบบว่าค่อนข้างใช้ได้ด้วยใน turn แรกผมก็เลยใส่ไปเลยครับ ซึ่ง turn แรกผมเอาเพื่อเขาเกือบตายแล้วก็ตัดจี้เขาได้อีก 1 จี้นะครับทีนี้ในราว2ผมก็มี plan ที่จะฆ่า Beast ด้วยการล้วงนะครับ โดยใช้ 3 ใบก็คือ Purge แล้วก็การ์ดอีก 2 ใบนะครับ แต่ว่าถ้ามันไปโดน tank tank ก็น่าจะตายเหมือนกัน ต่อให้เขาใช้ Pumpkin มันก็น่าจะไม่รอดนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นเป็น play นี้นะครับ สรุปว่ามันไปโดนแทงนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีจี้เหลือ 1 จี้นะครับ แล้วในการฆ่า Beast เนี่ยเราใช้เพียงแค่ 3 จี้เท่านั้นครับและใน turn นี้นะผมมั่นใจได้เลยว่าเขาเนี่ยจะโถมการ์ดทั้งหมดเพื่อพยายามปิดแท้งแล้วครับ ผมเลยเลือกที่จะปล่อยแท้งเรานะครับ แล้วก็ save จี้ไว้เพื่อฆ่า Beast เขาใน turn หน้านะครับ เนื่องจากถ้าเราเล่นปลาเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 3 จี้ในการฆ่า Beast เขานั่นเองครับ ทีนี้มันก็จะเข้าแก๊ปที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับ ว่าหนทางที่เราจะชนะพวก Terminator ได้เนี่ยมันคือเราต้องมีปลาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูในการตัดสินใจลงการ์ดของผมนะครับ ในตานี้ผมก็เลือกที่จะไม่ลงอะไรเลยนะครับ เพราะคิดว่าเขาไม่น่าจะปิดปลาเราตายใน turn แรกนะครับ ซึ่งปลาผมก็ไม่ตายอย่างที่คาดการไว้แล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยจะเป็น play ที่ผมมีปลา 1 ตัวที่ติด stun อยู่ แล้วก็มีปลาอีก 1 ตัวที่มีการ์ด damage 4ใบนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะยัดการ์ดไปให้หมดเพราะว่าสร้างความกดดันให้เขาด้วยนะครับ ผมก็เลยเอานีโม่1ใบในการเคลียร์ แล้วก็ Risky Fish ตามด้วย Star Shuriken เพื่อจะตอดเขาครับ แล้วก็2จี้ที่เหลือผมเลือกที่จะใช้ให้หมดเลยนะครับ เหตุผลก็คือผมต้องการต่อเลือดเขาให้ได้มากที่สุดเพื่อกดดันเขานั่นเองครับ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับ เขาใส่เป็น combo basic มาทำให้ปลาที่ผมตีเกาะเขาแตกติดสถานะ stun นั่นเองครับ ผมตอดเลือดเขาไปได้เยอะมากนะครับ ค่อนข้างที่จะสร้างความกดดันให้เขาได้ เพราะว่าเขาจะต้องหาเกราะมาเติมไม่งั้นเขาจะตายแทนนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถปิดปลาตัวที่ยืนข้างหน้าผมไปได้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เขาใช้การ์ดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเลือกที่จะปล่อยไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามีทั้งหมด 2 จี้ซึ่งเราไม่สามารถฆ่าเขาได้นะครับ เพราะเราต้องใช้ 1 จี้ในการเคลียร์สถานะ stun และผมมั่นใจว่าเขาจะไม่สามารถฆ่าผมได้ด้วยครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดนะครับ เขาไม่มีการที่จะใช้ฆ่าผมนั่นเองครับผม และตอนนี้ผมจะมีทั้งหมด 4 จี้ โดยที่ปลาผมไม่ติด stun นะครับ ผมก็จะใส่เต็มเข้าไปเลยนะครับ เพราะคิดว่าโอกาสชนะเราเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ผลก็เป็นไปตามคาดนะครับ คือผมสามารถชนะทีมที่มี Dust Terminator ที่เป็นคู่ปรับของปลาได้ในตานี้นั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง gameplay นะครับ ก็เจอเป็นทีม Plant ปลาฮิลแล้วก็ Beast Damage นะครับ ซึ่ง key หลักอย่างที่บอกไปนะครับ คือว่าถ้าเราสามารถใช้การ์ดเพลแล้วเราเอาหลังเขาตายได้ 1 ตัวเนี่ย เราจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Plant ผมจะตายเร็วไปหน่อยก็ตามนะครับ แต่ว่าเราได้เอาตัวน่ารำคาญอย่างปลาฮิลของเขาออกไปจากเกม มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถปิดไปได้นะครับ โดยการที่ผมโดนลุมนะครับ 2-1 แต่ว่าปลาผมเอาอยู่นั่นเองครับผม แล้วก็จบไปแบบสวยๆนะครับสำหรับ การ test ทีม PAA นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการ test ทีม PAA ในช่วง rank ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นะครับ ก็ผมคิดว่าทีมนี้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่จะเล่นใน rank ระดับนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ลอง test ให้ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทีมนี้ก็ไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดเสมอไปนะครับ เพราะว่าเกมการ์ดมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งประสบการณ์ การจัดการกับการ์ดบนมือ การอ่านทางคู่ต่อสู้นะครับ ก็เล่นเกมมันก็มีแพ้มีชนะกันบ้างนะครับ จะหวังเอาชนะทุกตา มันก็คงไม่ใช่ถ้าไม่เก่งจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทีมนี้เนี่ยสามารถทักมาได้ที่เพจ KK axie TH นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันกดไลค์เพจให้ผมด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งทางร้านมีบริการรับจัดทีมตามงบด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงทักมาในเพจได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาทีมไหนมารีวิว แล้วก็อยากให้ผมทำรีวิวทีมไหนคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ